ได้ก็มาอยู่จอร์แดน
ใช่ใช่อยู่ฮอนเน็ตชาลอตฮอนเน็ต
เออชาลอตชาลอตใช่
ถูก
กูนึกว่ามึงบอกนิวเจอร์ซีย์เน็ต
มันมีสองคนมีคาเมโลกับลาเมโล
เสื้อตัวไหนพี่สีฟ้าที่มันไล่สีอะหรือ
ไม่ใช่มันจะเป็น
สีขาว
edition ที่มันเป็นทางสีแบบเขียวมิ้นท์เลยนะ แล้วมัน
สวย
เป็นทาง
แล้วน่ะชาลอตมันจะมีตัว edition อันหนึ่ง
เอ้ยทางเขียวอีกที
สวย
นะสวย
เป็นเส้นอะนะพี่
อืม
อ๋ออ๋อที่มันบอกว่าย้อนยุคอะนะ
อืม
สวยสวย
เพราะว่าไอปีไหนมันก็เป็นเส้นเหมือนกัน
อ่า
ปีสมัยนู้นเลยอะ
ไม่แต่ว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนทุกทีมเลยนะสีแดง
แต่ผมว่า
ขนาดพอร์ตแลนด์มันมันมันปากว่าเอรากอน
อ่ะซิกเซอร์สวยไหมซิกเซอร์ที่เป็นสีดำแล้วปกติมันให้เริ่มให้สีดำไปแล้ว
เปลี่ยนเหรอพี่เปลี่ยนทุกทุกทุกทีมเลยเหรอ
ไม่มันเป็นเหมือนแบบ limited edition
เป็นเมือง
ทุกทีมเลยเหรอพี่
รูปเมือง
เอ้ยแต่
ไอ้ไมอามี่ฮีทอะโคตรสวยเลย สีเป็นสีรุ้งทั้งตัวเลย
อ๋อไอ้ที่ไล่สีอะนะพี่
อืมไมอามี่ฮีทได้สี
ไอ้ชมพูมินมินอะนะไอ้ยมัน
ชมพูน้ำเงินน้ำเงินเออเหลือบๆหน่อย
เหลือบเหลือบ สองสองฝั่งอะเอ้ยผมว่านั่นน่ะไอ้นั่นมัน
ขึ้นฟ้าดิชมพูฟ้าดิ
ไม่อันนี้เป็นของของล่าสุดนะ
แต่แต่บัคบัคไม่คุ้นตาเลยอะบัคแม่งฟ้าทั้งตัว
อ่าล่าสุด
แล้วไม่ค่อยสวยว่ะ
ฟ้าไปน้ำเงินไปน้ำไปน้ำเงินเข้มแบบเหมือนทะเลสาบอะไรนั่นน่ะ
อืม
แต่ผมนึกไอ้ไอ้ที่เป็นกวางตัวใหญ่รุ่นไอ้ไอ้เลโทอ่ะอันนั้นอะผมว่าชอบอันนั้นผมชอบตัวนั้น
ครับ
แต่แต่
ที่เป็นกวางตัวใหญ่นึกออกเป็นหน้ากวางแล้วเบิร์นอยู่ใต้ใต้คอกวางอันนั้นสวย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่คิปเปอร์เหมือนเดิมเลยพี่ไม่เปลี่ยนสี
ไม่ไม่ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่
ผมชอบอันนั้นอะสี
แค่แบบ
มันมีมาทำไหมทำใหม่
มีนะมี
ตัวนั้น
งานอาดิดาสผมยังเคยได้มาเลยเสื้อ
สวย
แต่ว่าคนเจนนิ่ง
เออ
ไม่ค่อยดัง
เออ
ตรงนี้แปลว่าพี่ติต้องเชียร์ทีมจอร์แดนแล้วแหละอย่างเงี้ย
แค่แค่ชอบเสื้อเฉย
ตามอยู่ ชอบผมชอบฮอนเน็ตเหมือนกันชอบสไตล์นั่นมันแต่ว่าเรื่องทีมเรื่อง
เจ็บไปแล้ว
เออ
แตะ
พอดอนแม่งฮาวเวิร์ดแม่งก็มาแม่งปุ๊บเจ็บอีกแล้ว
เจ็บเลยอุตส่าห์เขาเขาแดนจอร์แดน
เจ็บ
แต่ใจจริงอะผมเชียร์พอร์ตแลนด์มานานแล้วนะ
โอ้โหพอร์ตแลนด์มันทีมมันต้องมา
ใช่อยากอยากให้มันมาสักทีไง
อยากให้ได้สักแหวนหนึ่ง
ใช่อุตส่าห์เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วก็มาตายเอาด่านแรกด่านสอง
ใช่ ตลอด ไม่สายมันแข็ง
ทุกที
เจอแล้ว
รู้สึกได้ตัวดีไปอยู่นะพอพอได้ทีเนี้ย
ไม่รู้อะแต่ว่า ผมเชื่อนะ เหมือนเหมือน AKC อ่ะสี่ปีปุ๊บ ไม่ได้แหวนนะ
แต่
เรียบร้อยระเบิดเลย
ระเบิดอยู่แล้ว
ทีมผู้จัดการนะ แม่งสี่ห้าคนถอดอ่ะหมายถึงถอดผู้จัดการนะ
แล้วแล้วสรุปหนวดไอ้หนวดย้ายไหมเนี่ย
ถือว่าทำไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่
ไอ้หนวดย้ายไหมเนี่ยพี่
ต้องมาตั้งใหม่
ไอ้
ทีมอะไรอ่ะ
ไอ้
ไอฮาเดนยังยังฮาเดน
เจมส์ฮาร์เดนสรุปสัญญาไม่ได้
ยังอยู่กับ แต่ไม่รู้ว่ามันพร้อมจะย้ายเปล่าไม่รู้แต่ว่า
มันพร้อมจะย้ายอะครับนะแต่ว่ามัน
เออ แต่ผมมองว่าน่าน่าจะน่าจะอยู่กับ
มันบอกว่ามันเบื่อแล้ว
มันกลัวไม่ได้แหวนเหมือนกัน
ดูแลไงพี่เดี๋ยวนี้
คนเดียวคนเดียว มามืด
แต่เห็นเขาจับตานี่อยู่นะเคอรี่อยู่นะ แบบว่ามันแบกคนเดียวไง
ไอ้แค่แบบที่มีความซ้อมกันเนี่ยคือแข่งไปเหมือนจะทำ
โอ้สิโหดมาก
ไม่ มันต้องปล่อยของไงเพราะว่ามันทีมมาหลายปีแล้วแต่ผมกำลังจะบอกที่ไม่ได้แหวนนะ
มันสนามสนามใหม่มันเสร็จแล้ว
ไม่เม่นแต่ผมมองว่า
ที่มันย้ายมาสนามที่บ้านมันอะโกลเด้นอะทำสนามใหม่
เสร็จแล้วแต่ผมกำลังมองนี้นะว่า อย่าลืมว่ามันมีการเก็บก่อนออฟนะ ผมว่ามีเป็นไปได้
พวกใหม่ๆอะไร
เฟอร์รี่แม่งเอาแน่ โดน มันต้องเก็บอยู่แล้ว แต่ว่าจะแรงกับเบาเรื่องนึงนะ
อ่อนก็
ตรงดี
โดนโดนยานิสบล็อกไปลูกนั้น อ่านี่
ยาวกว่าเยอะ
ลอยลอยกี่ชั่วโมงแต่ยานิสแม่งลอยแบบ มันไม่ลงเลยมันยาวอ่ะ
ลอยก็เหมือนไม่ลอย
ยาวมากอ่ะ
แต่
พูดว่าพี่เลย
คุ้มแล้วล่ะ ไม่ไม่จดเชื่อไม่ได้
แต่เห็นมีข่าวจะย้ายเหมือนกันนะยานิสอะ
เอาคือแหมใครไม่ยื่นซองบ้างอะเป็นสีเป็นสีผู้จัดการทีมต้องยื่นซองบ้างอะ
แต่มันต้องรับพลังเงินน่ะนะ
เออ
มันเจ็บด้วยแหละ
บางทีตีน่าจะรู้บางทีมันมีลูกฟุกที่แบบเหมือนฮาร์เดนเนี่ยพร้อมจะย้ายอยู่แล้ว น้อยกว่าอะไรใช่ไหมมันมีใจอะ
ใช่ มันเจ็บไปด้วยไงนะ
ใครจะไปรู้พี่ตีระยะกลางอะกับสามแต้มมันอาจจะโหดได้มันบอกมันซ้อมหนักมากนะ
รอบรอบชิง ไปยานิสอะ
ยานิสมันบอกว่าซ้อมหนัก
อย่าลืมมันอย่าลืมมันตีจะรู้ว่าไปฉีกสัญญาได้นะมีค่าฉีกได้นะ
ใครจะไปรู้เผลอๆได้ MVP
ใช่ไงมันเล่นแบบได้ครบมาแล้วนี่
มันได้ MVP กับผู้เล่นเกมป้องกันด้วยพี่พร้อมกันเลย
น่าจะได้
ปีที่ผ่านมา
มันครบหมดอะไอ้เหี้ยเนี่ย ยาวจัด
ไม่ยอม
แต่รูปร่างมัน
แต่เหลือองค์ประกอบทีมแหละไม่งั้นไม่ได้แชมป์หรอก
พระเจ้าแม่งให้มาดีมากเลย
เออ ก็ไปดูตอนมันตอนมันเป็นเด็กซ้อมเนี่ยมัน
มันมัน มันอายุเท่าไหร่นะตอนนี้
เท่าไหร่ยี่ยี่สิบสองป่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามป่ะ
นี่ยาก
เออ ประมาณ
เข้มจัด
เรียบ เด็กไอ้นี่ไงก็เด็กสโมสรอยู่แล้วมาปักตั้งแต่แรกมากับน้องอ่ะ
พวกพวกที่ไม่ได้ย้ายทีมอ่ะแม่งคือมันดังอ่ะ
ใช่ไหม เยี่ยม
ผมรู้สึกว่าพอมันเลิกแล้วมันดัง
อ้าว
โคบี้อย่างเงี้ย
ใช่ไง
เลเกอร์ตลอด
ใช่
โอพี่มันสัญญาแบบปีสองปีไม่ใช่เหรอพี่ สัญญาแบบกินกินค่าตัวสูงเลย
ล่าสุดใครใครที่ล่าล่าสุดใครใครฆ่าใครจากชื่ออะไรวะที่เซนแจ๊สอะเซนเตอร์แจ๊สอะชื่ออะไรวะ
เพดาน อ๋อนั่นเพิ่งเพิ่งได้เพิ่งได้เพิ่งเซ็นนี่
ใช่ใช่ใช่
เพิ่งเซ็น
แล้วได้สูงเลยนะ
สูงดิ
สูงเลย สูงและยาวเลยอะ
ห้าปี โอ้ยเป็นสิบเซ็น เป็นอยู่แล้ว
แต่ถ้าส่วนมากแบบพอดังปุ๊บเอาตามปุ๊บสองปีแล้ว
ใช่
แบบดูทีมด้วยว่าไปกับเราได้เปล่าแล้วค่อยต่อ
ใช่
แต่ห้ามเวอร์เดบิน
แต่ผมก็ดูอายุแหละ ผมว่าดูอายุแม่นปกติ
เอาไว้ก็ไปนู่นเลย
สาม
จีน
หนึ่งผมว่าจบแล้ว
ก็เนี่ยที่
ไปจีน
ที่ผมอ่านข่าวตอนแรกมันจะมาไอเจเรมี่มันจะมาโกลเด้นสเตทนะเว้ย
ใช่ครับ
ส่งสัญญาไม่ทันเรียบร้อยเลย
อ้าวอดเหรอ
อดดิ
มันทนไม่ไหวแล้วลีกจีนเล่นโคตรแรง
ก็มันบอกให้ต้นสังกัดเอามาเอกสารมาใช่ป่ะวอริเออร์เขาก็รอไว้แล้วรอเซ็นมาแล้วเอกสาร
อืม
ไอ้ด้านเอกสารไม่พร้อม
อืม
มันไปดึงตัวอื่นเลยโกลเด้นสเตทดึงตัวอื่นเลย
โอ้น้าได้ดูที่เจมี่เล่นลีกจีนป่ะ
เสร็จเลย ใช่
มันโดนแบบโอ้โหสงสารเลยพี่มันเล่นโคตรหนักอ่ะ หัวฟาดเลย
แสดงว่าอยู่ที่กรรมการ
แบบอย่างแย่เลย
กรรมการไม่เข้มเท่า NBA
ผมว่าจีนแต่ว่าตลาดมันใหญ่นะเดี๋ยวนี้บาสอ่ะ
รู้เกมหนักไม่หนักอยู่ที่กรรมการก็ผมเคยดูที่หลังแม่งซัดกัน
ใช่ครับตัด
วิ่งไล่กันทั่วสนามเลยผมเป็นโอ้โห
ตัดกันเดือดอะ
ขึ้นขึ้นเลงนี่ก็แทงโบ้เข้าไปอย่างนี้ไงแม่งวิ่งไล่กัน
ใช่ครับเก็บเก็บเก็บอะ
อะไรลูก